ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี คณาจารย์แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ นิสิตใหม่ของเราทุกท่านนะครับ ผมนะครับอาจารย์จักรินทร์เนาะเรียกว่าพี่หยกก็ได้นะครับ วันนี้ก็ เป็นตัวแทนนะครับของอาจารย์ทุกท่านนะครับของหลักสูตรนะครับ มาเล่าหลักสูตรให้ฟังว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับใน 4 ปีข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอสไลด์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ได้เลยนะครับ ก็ นะครับหลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะครับ พี่ก็จะเล่าให้ทุกคน ได้รู้นะครับว่าเนี่ยเราเลือกมาเรียนแล้วเราจะเรียนอะไรได้บ้าง แล้วเราเรียนอะไรที่ เราสนใจเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะได้ฝึกปฏิบัติอะไรบ้างนะครับ และอีกอย่างเนี่ยเราจะ จบไปแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยว พี่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะครับ หลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะครับ เป็นหลักสูตร 4 ปีนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Bachelor of Science Cosmetic Science นะครับ หรือBSc Cosmetic Science นะครับ โปรแกรมนี้เรียน 4 ปีนะครับ ก็ เราเริ่มแล้วปีที่ 1 รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ 6 เนาะของหลักสูตรนะครับ ก็ปรัชญาของเราเราต้องจำให้ดีเลย ถ้าเรียนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมหาวิทยาลัยพะเยาเราเนี่ยและคณะเภสัชศาสตร์เราเนี่ยก็คือเราจะมุ่งเน้นให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจทฤษฎีต่างๆนะครับ โดยที่ผสมผสานกับศาสตร์ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะครับ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาใช้ โดยอยู่บนพื้นฐาน ในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ภายใต้แนวคิดที่ว่าผลิตได้ขายเป็นเน้นวิชาการนะครับ หรือ Cosmepreneurship ดังนั้นรูปลักษณ์ของทุกคนจะต้องอยู่ในเชฟที่ว่าผลิตได้ขายเป็นเน้นวิชาการนะครับ ก็แน่นอนนะครับวัตถุประสงค์เดี๋ยวก็คือเป็นแน่นอนเราอยากได้นักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางที่มีคุณลักษณะที่สมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งที่ ผลิตได้ขายเป็นแล้วก็เน้นวิชาการ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหลักสูตรที่เราจะเรียนกันแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ พร้อมสำหรับนิสิตแบชที่ 6 นี้เลยนะครับ ก็คือ เป็นหลักสูตรที่สมบูรณ์แบบที่เราพัฒนากันขึ้นมานะครับ ก็คือมีหน่วยกิตทั้งหมด 125 หน่วยกิตเนาะอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยก็มีทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็มีผมเองนะครับอาจารย์จักรินทร์เนาะแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆนะครับอาจารย์มัทุกรอาจารย์รพัลดาอาจารย์ธรรมนูญอาจารย์วิรยา และมีอาจารย์อีกหลายท่านนะครับที่ ร่วมสอนด้วยกันนะครับ ทั้งจริงๆอาจารย์เนี่ยเรา cross กันทั้งสองหลักสูตรอยู่แล้วเรา สลับช่วยกันสอนไปมานะครับ ก็แต่อาจารย์ประจำหลักสูตรก็อย่างที่โชว์ในสไลด์นะครับ อาจารย์นุ่มอาจารย์กุ้งนะครับ อาจารย์นัทนะครับ อาจารย์โบ๊ทนะครับ แล้วก็อาจารย์ฝ้ายอาจารย์ส้ม อาจารย์ทรายนะครับ อาจารย์เบสนะครับ แล้วก็อาจารย์หยกเองนะครับ ก็ถ้าเราได้เข้ามาในคณะเราเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันเนาะว่าพอสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นเรามาได้ทำปฏิบัติการมาเรียน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ ก็ ปีที่1เนี่ยเราจะได้เรียนรายวิชาที่เป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปอยู่แล้วให้เรามีพื้นฐานความรู้พร้อมนะครับ ทั้ง2เทอมเลย แล้วก็จะมีวิชาคณะเนาะ2ตัวนะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง แล้วก็เคมีฟิสิกส์ประยุกต์นะครับ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะครับ ชั้นปีที่2เนี่ยก็จะเริ่มผนวกความรู้ให้เข้มข้นขึ้นในทางศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง และให้เรามีพื้นฐานทางด้านศาสตร์ทางด้านเครื่องสำอางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในเครื่องสำอางเอ่ย การตั้งตำรับพื้นฐานเอ่ย เทคนิคการวิเคราะห์คุณภาพเอ่ยนะครับ กฎหมายจริยธรรม การผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหนัง การผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับ แต่งผิวนะครับ แล้วก็เรื่องของบรรจุภัณฑ์ พอปีที่3เนี่ยศาสตร์มันจะเริ่มบูรณาการมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะใช้สารจากธรรมชาติเนี่ย เราจะใช้สารจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้ยังไงนะครับ ก็จะได้เรียนในชั้นปีที่3 แล้วผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาเนี่ยมีความคงตัวไหม ก็จะได้เรียนใน การศึกษาความคงตัวนะครับ คราวนี้ น้ำหอมล่ะจะปรุงยังไง การใช้สุคนธบำบัดทำยังไง ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมต่างๆ แล้วก็เริ่มเข้าในเรื่องของการวิจัยพัฒนาต่างๆ มากยิ่งขึ้น ศาสตร์จะเริ่มบูรณาการมากขึ้นนะครับ พอปี4เนี่ยทุกคนจะพร้อมแล้วนะครับ ที่จะ ใช้องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยไปฝึกปฏิบัติงานทำงานจริงนะครับ ได้เอา หลักการมาทำวิจัยค้นหาสารใหม่แล้วออกฤทธิ์ทางเครื่องสำอางนะครับ เอามาใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ก็ในชั้นปีที่4เราก็มีวิชาเลือกนะครับให้เลือกด้วยในชั้นปีที่3นะครับเนาะเป็นเอกเลือกนะครับ ก็ ภาพรวมจะประมาณนี้เนาะแต่ว่าปี1เนี่ย อันดับแรกเนี่ยเราจะต้อง มีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ดีก่อนก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ถึงว่าจะเป็นออนไลน์ก็ตามนะครับ พี่เองก็ยังเชื่อว่า มันไม่ได้ เป็นสิ่งเขาเรียกว่ากำแพงหรือว่าเป็นอุปสรรคของเราเนาะเราสามารถไขว่คว้าความรู้แล้วก็เพิ่มเติมได้อีกนั่นเป็นโอกาสต่างหากก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความมุ่งหวังเนาะชั้นปีที่1เนี่ยก็อยากให้มีความรู้ทางด้านศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ ปีที่2เนี่ยก็อยากให้ เอามาใช้ทางด้านเครื่องสำอางได้แล้ว ปีที่3เนี่ยบูรณาการทางด้านความรู้ได้ เริ่มมีไอเดียที่ว่าผลิตได้ขายเป็นในวิชาการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ พอปีที่4เนี่ยความรู้พร้อมเลย พอจบเนี่ยแน่นอนอยากได้บัณฑิตที่ว่าผลิตได้ขายเป็นเน้นวิชาการ ก็เป็นความคาดหวังของอาจารย์นะครับ ให้นิสิตอยากได้มีรูปลักษณ์แบบนั้นเนาะ ก็ส่งเสริมนะครับทางศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ให้เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมให้ได้ มีเป็นผู้ประกอบการให้ได้ แล้วก็ มีแนวคิดทางด้านใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยมาใช้ให้ได้จนที่ว่าเป็นผลิตได้ขายเป็นเน้นวิชาการให้ได้เนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมอาจารย์เอามาโชว์ให้ดูนะครับว่าในช่วงเวลาที่เรียนเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ ก็เราจะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรตลอดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ฝึกฝน ความรู้นะครับให้ตรงตามเป้าที่เราต้องการ ก่อนตอนเข้ามาแลบอย่างที่อาจารย์สุภาพูดเบื้องต้นเนี่ยถ้าสถานการณ์พร้อมเนาะได้ใช้ห้องปฏิบัติการเราก็จะสอนปฏิบัติการพื้นฐานเนี่ยให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเครื่องมืออุปกรณ์เฉพาะที่ใช้ทางศาสตร์ทางเครื่องสำอาง แล้วก็ศาสตร์ทางเภสัชเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เนาะแล้วก็ จากนั้นเนี่ย ก็จะมีการเรียนการทำตั้งตำรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่รุ่นพี่นะครับทำไว้จะเห็นว่าหน้าตาหลากหลาย เยอะมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับไอเดียแต่ละคนนะครับ พี่ๆเราก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ก็มีการสอนทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ลิปสติก color cosmetic ผลิตภัณฑ์ตกแต่งผิวเนาะต่างๆนะครับ แป้งพับเอยต่างๆ ก็จะมีครบนะครับอาจารย์ก็โชว์รูปให้เราดูเนาะลิปสติก ลิปบาล์มนะครับ แล้วก็วิธีการเตรียมเตรียมยังไงเราจะรู้ทั้ง process หมดเลยนะครับ ในเชิงหลักการ wax หรือว่าผลิตภัณฑ์เชิง beauty care ต่างๆ ก็ได้เรียนครบเลยนะครับ ก็จะแทรกอยู่ในแต่ละปีเนาะ แล้วก็ การสกัดพืชสมุนไพร การใช้สมุนไพรมาใช้ในทางเครื่องสำอางใช้ยังไงจะได้เรียนเป็นรายวิชาเลยนะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าเนี่ยเรามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะใช่ไหมเราจะเอามาใช้ยังไงในศาสตร์เครื่องสำอางนะครับ ให้เป็นจุดเด่นทางการตลาดให้ได้เนาะ ศาสตร์แห่งน้ำหอม เราจะเรียนเรื่องของน้ำหอมเนี่ยมีอะไรบ้าง มีการ test มีการปรุงน้ำหอมปรุงยังไง พัฒนาตั้งตำรับจนถึงผลิตจริงทำยังไงเนาะ ก็จะมี แน่นอนโรงงานผลิตก็สำคัญในลักษณะของเครื่องสำอางถูกต้องไหมครับโรงผลิตก็ได้เรียนว่าผลิตเนี่ยต้องตั้งแบบยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่เขา draw แบบขึ้นมาได้ แล้วก็สร้างโมเดลขึ้นมาในอนาคต ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเองจริงเนี่ยเราก็ทำได้ถูกไหมดังนั้นมันก็จะตอบโจทย์ว่าผลิตได้ขายเป็นเน้นวิชาการแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเวลาประเมินผลิตภัณฑ์ล่ะลดสิวลดยังไงนะครับ ลดไขมันลดยังไง มีการประเมินยังไงการระคายเคือง ประเมินยังไงว่าไม่ระคายเคืองบอบบางปลอดภัยต่อผิวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่บอบบางเนาะหมายถึงปลอดภัยต่อผิวบอบบางเป็นยังไงก็จะมีนะ อันนี้ก็จะอาจจะเอาสไลด์มาให้ดูนอกจากนั้นสิ่งสำคัญคือบุคลิกภาพ เราก็มีการ สอนบุคลิกภาพนะครับ ตั้งแต่แบบว่า มันเป็น first impression เนาะที่เวลาเราทำงานเนี่ยบุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ ก็เราก็จะมีรายวิชาที่ เขาเรียกว่าหัวข้อเนาะที่เข้าไปอยู่ในรายวิชานั้น สอนบุคลิกภาพเราด้วยนะครับ ก็ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนก่อนนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ต่างๆที่รุ่นพี่ได้ทำไว้เนาะตามไอเดียที่เขาได้ออกแบบ แล้วก็มี ผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเนาะมา ประเมินนะครับว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย คือมาขายเนาะเราเรียกว่า pitching ก็แข่งกันว่าใครเนี่ยจะขายได้นะครับ มี เงินอยู่เท่านี้แล้วบริษัทไหนจะซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับที่ เวลามีกิจกรรมเกิดขึ้นโครงงาน ก็เช่นกันนี้ก็ได้เรียน ประสบการณ์จากกระบวนการรายวิชาต่างๆ เพื่อทำงานวิจัยนะครับในชั้นปีที่ 4 อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่ได้รับรางวัลจากบริษัท Modern Class ไม่ต้องกังวลว่าเราไม่มีจะไปฝึกงานตรงไหนนะอะไรเงี้ยเนาะเรามี partnership นะครับที่เราส่งนิสิตเนี่ยฝึกงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ Beiersdorf เองที่ผลิต Nivea Eucerin เองนะครับ หรือ Jebsen Jensen นะครับ British บริษัทอังกฤษตางูนะครับ Unilever นะครับ ปัทวิน มิตรมงคลนะครับ บางกอกแลบ Dermscan Spin Control ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ในการประเมินประสิทธิภาพผิวหนังเนี่ยใหญ่ที่สุดในเอเชียก็คืออยู่ที่ไทยนะครับ ก็ 2 บริษัทนี้เราก็นิสิตเราก็ไปฝึกงาน แล้วก็มีทำงานที่นั่นแล้วก็มีนะครับ บริษัท Modern Class นะครับ Pima Care Snail White Cosmina นะครับ Reckitt ภูตะวันนะครับ ต่างๆ เหล่านี้ก็เป็น partnership ของเราที่เรา ได้มีรองรับ นิสิตหรือว่าลูกศิษย์ที่กำลังจะเข้ามาตอนนี้เนาะ ก็อาชีพที่จะทำได้เป็นไปได้มากมายหลายอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเองนะครับ ผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องสำอางแล้วที่ เป็นที่นิยมเนาะ beauty blogger เอ่ย beauty YouTuber เอ่ยหรือว่า beauty specialist เหล่านี้ก็ทำได้ ถ้าเราสามารถ integrate หรือบูรณาการองค์ความรู้ทางศาสตร์เครื่องสำอางที่เราเรียนไปเนี่ย ไปในสไตล์หรือที่ตัวเองชอบในทางที่ถนัด ไปสื่อสารในทางที่ถนัดเนาะก็จะใช้ได้แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานที่เป็นมีวิชาการนี้นะครับ นักวิจัยนักวิชาการต่างๆนะครับ ก็ทำได้เนาะอันนี้ก็อาจารย์ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับว่าฝากไปกดไลค์เพจ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะครับเผื่อมีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรอัปเดต ในเพจเนี่ยเราก็จะได้อัปเดตได้ถึงเราจะอยู่ไกลกันเนาะเราก็ยัง follow เรายังสามารถเห็นกันได้ว่าจริงๆ ความเคลื่อนไหวนะตอนนี้ทางคณะเราและทางสาขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อาจารย์ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยเนาะเผื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลหรือว่าข่าวสารดีๆ จากทางสาขาและทางคณะเภสัชศาสตร์เรานะครับ ก็สุดท้ายอาจารย์ก็ มีเท่านี้เนาะอาจจะ ใช้เวลานิดนึงก็คณะเภสัชศาสตร์เราก็ยินดีต้อนรับนะครับนิสิตทั้ง 2 หลักสูตรเลยก็ แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้มาเรียนในรั้วเขียวมะกอกของเราแล้วก็อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนจะมีความสุขนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาในคณะเรา เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นครับอาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ